ทุกคนแค่เราโยนสิ่งนี้ลงไปทำให้น้ำซุปหอมอร่อยขึ้น 300% เลยค่ะ มาดูเคล็ดลับง่ายๆที่คุณอาจยังไม่เคยรู้ วันนี้แม่ผึ้งทำเป็นซุปไก่ใส่มันฝรั่งนะคะ เป็นเมนูโปรดของหลายๆคน อันดับแรกเราก็จะทำน้ำซุปก่อนนะ ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีลงไป เป็นซุปที่ทำง่ายทานง่ายนะคะ เด็กๆก็ทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเลย นี่ค่ะน้ำซุปเดือดปุดๆแล้วหอมมากๆ เราก็ใส่ไก่ลงไปนะ ทุกคนจะใช้ไก่ส่วนไหนก็ได้นะคะ ตามที่ชอบเลยสำหรับแม่ผึ้งคือติดหนังหน่อยๆนะคะ เนื้อเยอะๆเนี่ยทานแล้วอร่อยมากๆ ตามด้วยมันฝรั่งอันนี้ก็ใส่พร้อมไปเลยนะคะ เพราะว่าเขาต้องใช้เวลานะทำให้สุก ผักอันไหนที่มีความแข็งสุกยากแม่ผึ้งก็จะใส่ไปพร้อมกับไก่เลย แครอทก็หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆได้นะคะ นี่ตามความชอบเลย ใส่ลงไปแล้วก็มีความหวานมีความหนึบอร่อยมากๆ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มสีสันทำให้ซุปของเราน่าทานมากยิ่งขึ้น ปรุงรสก็แสนง่ายเลยค่ะแม่ผึ้งก็จะใส่เกลือชมพูลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกสักนิดนึง ถ้าใครอยากให้น้ำซุปใสๆเลยก็ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วนะคะ แล้วก็อย่าลืมตักในส่วนของฟองออกด้วยนะคะ ที่ลอยอยู่ด้านบนแบบนี้ จะช่วยทำให้น้ำซุปของเราใสน่ากินมากๆ ใครชอบทานแกงจืดหรือว่าซุปแบบไหนนะคะ ใส่ไว้ในคอมเมนต์ด้วยนะ แบ่งปันไอเดียกัน เป็นซุปที่ต้มแป๊บเดียวนะคะ ทำไม่นานก็เดือดแล้วดูชิ้นไก่นะคะ เด้งน่าทานมากๆ และที่สำคัญแม่ผึ้งจะมาบอกเคล็ดลับที่ทำให้น้ำซุปของเราหอมหวานอร่อยมากขึ้นกว่าเดิม 300% เลย สูตรนี้เราจะใส่ฮอนลงไปด้วยนะคะ เขาจะมีกลิ่นที่หอมแล้วก็มีความหวานที่ละมุน เป็นตัวที่ช่วยเพิ่มรสชาติซุปของเราให้อร่อยมากยิ่งขึ้นอย่างเหลือเชื่อเลยค่ะ ไม่ต้องใส่ผงชูรสหรือผงปรุงรสใดๆเลย แค่โยนสิ่งนี้ลงไปในหม้อซุป สุดท้ายเราก็จะใส่มะเขือเทศแล้วก็หอมใหญ่นะคะ เป็นผักที่สุกเร็วใส่ตอนท้ายเลย ใครที่กำลังเป็นหวัดคัดจมูกแพ้อากาศนะคะ ทำซุปสูตรนี้ทานเลย รับรองว่าอาการดีขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย ผักหวานๆไก่นุ่มๆ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา ไม่ใช่ค่ะ หิวเมื่อไหร่ก็ซดร้อนๆทานได้เลย บางท่านชอบทานแบบแซ่บๆนะคะ แม่ผึ้งแนะนำให้ปรุงด้วยพริกนะคะ มะนาว น้ำปลาเล็กน้อยนะ แล้วก็โรยด้วยหอมเจียวนะคะ อร่อยสุดๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เปิดหม้อขึ้นมานี่หอมฟุ้งมากๆ ต้มซุปไก่สูตรพิเศษที่น้ำซุปนะคะ หอมหวานอร่อยกลมกล่อมมากขึ้นกว่าเดิม ลองทำสูตรนี้ดูนะคะ อย่าลืมมากดติดตามให้กำลังใจแชร์สูตรดีๆอาหารอร่อยกันด้วยนะคะ